สวัสดีค่ะพี่ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ้นาคราชอีกแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์แอ้นาคราชนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดการติดตามทุกคลิปนะคะ และก็คลิปนี้นะคะ อาจารย์แอ้นาคราชก็จะมาอธิบายในเรื่องของการเปิดกรรมนะคะ การเปิดกรรมของบ้านเทวานาคราชนะคะ ใช่การแก้กรรมหรือเปล่านะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่สงสัยว่าที่อาจารย์แอ้ทำพิธีกรรมเปิดกรรมนะคะ นั่นหมายถึงว่าอาจารย์แอ้น่ะไปแก้กรรมให้ใครไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์แอ้นาคราชนะคะ จะมาอธิบายในเรื่องของการเปิดกรรมของบ้านเทวานะคะ การเปิดกรรมของบ้านเทวานี้คือ การเปิดกรรมในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันคุณไปทำกรรมอะไรมานะคะ อาจจะตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่ แต่กรรมตรงนั้นมันมีผลในชีวิตเรานะคะ มันทำให้ชีวิตเราติดขัดดวงเราเอ่อเหมือนจะทำอะไรแล้วก็มันจะดีมันก็ไม่ดีมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ มาปิดขัดในดวงชะตาของเรานะคะ ถ้าใครที่เป็นอยู่นะคะ ถ้าได้ฟังคลิปนี้นะคะ มันจะมีประโยชน์มากนะคะอ่าทีนี้นะคะ พอเราไม่รู้เราก็มาเปิดเพื่อให้รับรู้นะคะ กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ อาจจะเป็นสัตว์ แล้วก็อาจจะเป็นกรรมเกี่ยวกับเด็ก ถ้าส่วนใหญ่นะคะ ถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กรรมที่วิบากกรรมเกี่ยวกับเด็กเนี่ยจะมาอันดับหนึ่ง แล้วก็สัตว์ที่เราเจอนะคะ ซึ่งกรรมพวกเนี้ยมันจะส่งผลกับชีวิตเรา แต่กรรมพวกนี้คือการเปิดให้เห็นเจ้ากรรมนายเวรที่มีผลต่อดวงและชีวิตของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นการแก้กรรมที่เรากระทำนะคะ ฟังให้เข้าใจนะคะ เปิดกรรมไม่ใช่การแก้กรรมที่เรากระทำนะคะ ไม่สามารถมีใครไปแก้กรรมที่ตัวเองกระทำได้นะคะ พี่ๆเวลาที่ดวงเรามันติดขัด เวลาที่ดวงเรามันตกนะคะ มันเป็นเพราะอะไรนะคะ มันก็เป็นเพราะกรรมที่เรากระทำนี่แหละนะคะ ถ้าเราไม่เคยกระทำกรรมอะไรกับใครหรือสัตว์ก็ตามแต่เอาง่ายว่าสิ่งมีชีวิตนี่แหละค่ะ สิ่งมีชีวิตนี่แหละที่เราไปกระทำกรรมกับเขาเนาะ ทีเนี้ยมันก็เกิดเป็นเจ้ากรรมนายเวร บางคนคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรก็คือคนนี่แหละนะ บางทีก็เป็นสัตว์ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ การเปิดกรรมในที่นี้ก็คือว่าเราจะเชิญเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ ที่อยู่กับคุณอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเจ้ากรรมนายเวรจะเป็นคนอื่นของคนอื่นแล้วมาเข้าเรา อันนี้นะคะ การเปิดกรรมก็เพื่อการขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรของเราที่เราไปล่วงเกินเขา จะแบบว่าเราตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจที่กระทำก็ตามแต่ถ้าเราทำการอัญเชิญแล้วแน่นอนค่ะต้องมาผ่านกายสังขารเรานะคะการผ่านการผ่านกายสังขารนะคะพี่ๆค่ะก็ไม่ใช่ว่าจะมีผีมาเข้าสิงเรานะคะเขาจะผ่านมาแค่ทำให้เรารู้ว่าเขาคือเจ้ากรรมนายเวรให้เราเกรงกลัวและละอายต่อการกระทำนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วมีอะไรมาเข้าเราจะไปเป็นร่างทรงไปเป็นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเขาต้องผ่านให้เราได้สัมผัสไม่ใช่ว่าจะไปโดนทักว่าเออคุณมีเด็กนะคุณต้องแก้นะคุณไปทำกรรมกับสัตว์อันอย่างนี้อย่างนี้มาคุณต้องแก้นะอันนี้ก็คือเขาทักเขาว่ามานะคะพี่ๆก็เออใช่บ้างไม่ใช่บ้างแหละเพราะทุกวันนี้คนโดนทักเรื่องเด็กอะมันเยอะและบางคนที่ไม่ได้ติดในเรื่องเด็กล่ะ เรื่องทำกรรมอย่างอื่นคือเราไปล่วงเกินสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างอื่นล่ะมีไหมนะคะมันมีเหนือมากกว่านั้นนะคะทีนี้พี่ค่ะพี่ๆก็ต้องไม่ต้องกลัวนะคะการมาเปิดกรรมที่บ้านเทวานี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาผ่านเราเราจะมีสตินะคะมีสติมีความรู้สึกทุกอย่างนะคะหูเราได้ยินทุกอย่างตาเรามองเห็นทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวนะคะบางคนกลัวนะคะเราจะรู้และสัมผัส ความรู้สึกของเขาได้เท่านั้น เท่านั้นหมายความว่าเราก็จะได้ยินเขาพูดเขาบอกว่าเออมันเป็นยังไงถ้าเกี่ยวกับเด็กแล้วก็จะเป็นความรู้สึกของเด็กที่ เออแม่แม่ไม่รักหนูอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นความรู้สึกเศร้าเสียใจแล้วเราจะได้สัมผัสกับตรงนั้นแต่ถ้าไม่ใช่เด็กก็จะเป็นสัตว์ถ้าเราชอบฆ่าวัวควายสุกรสุนัขไก่นะคะคางคก มีหมดนะคะพี่ๆที่เราทำมาห้าปีจะหกปีเนี้ยคือเราเจอมาหมดเลยกรรมกับการฆ่าคนก็ใช่นะคะคนไหนที่ชอบฆ่าคนอื่นยิงกันตายฆ่ากันตายโดยแบบว่าเออมีเรื่องทะเลาะวิวาทแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าดวงจิตดวงวิญญาณเกิดความอาฆาตอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะมาตามเราได้นะคะเคสนี้หนูก็ แก้มาแล้วแก้ยังไงแก้ด้วยการพาขอขมากรรมและเชิญดวงวิญญาณมานะคะและก็มีอีกหลายๆเคสนะคะถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจสนใจที่จะ มาเปิดกรรมเพื่อขอขมากรรมเออบางทีแหละเราก็รู้แหละว่าเออเราเคยทำกรรมตรงนั้นตรงนี้มาเราอยากขอขมากรรมกับสิ่งนั้นที่เราผิดพลาดไปเออพี่ๆก็สามารถติดต่อเข้ามาเปิดเพื่อขอขมากรรมได้แต่ขอ อธิบายไว้เลยนะคะว่าการเปิดกรรมของบ้านเทวานะคะไม่ใช่การแก้กรรมนะคะกรรมที่เรากระทำเราก็ยังต้องรับอยู่แต่ผลของกรรมนั้นนะคะถ้าเราขอขมากรรมแล้วนะคะมันก็จะเบาบางลงมันก็จะทำให้ชีวิตเราราบรื่นกว่าเดิมก็ยังมีติดขัดอยู่แต่ก็แต่ก็ต้องมีราบรื่นกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขายอมนะคะถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขายอมเนี่ย สิ่งดีๆก็จะเริ่มเข้ามาแต่คุณจะต้อง รู้จักคำว่าสำนึกมีสำนึกด้วยจิตจริงๆไม่ใช่ว่า ตอแหลนะคะ <laughs> ตอแหลว่าสำนึกแต่ไม่สำนึกไม่กล้ายอมรับความจริงนะคะเราจะต้องกล้าที่จะยอมรับความจริงกับทุกๆอย่างที่เรากระทำลงไปนะคะเปิดออกมาเลยว่าเราทำอะไรเราปล่อยมาเราก็ปล่อยให้เออมันเป็นไปเลยอะไรจะมาผ่านก็มาผ่านนะวันนี้เราพร้อมที่จะรับรู้แล้วเราอยู่มาสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกปีแล้วทำไมชีวิตเราไม่ดีขึ้นเราเปิดปล่อยร่างให้มันเป็นไปตามที่ท่านจะจะอ่ามามามาให้เราขอขมากรรมเถิดเราสำนึกแล้วอย่างนี้นะคะเราต้องมีจิตแบบนี้จริงๆไม่ใช่ว่าทำทำไปเชื่อๆลอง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 ของว่าเออเออมัน มันใช่หรือมันไม่ใช่ลองดูมาลองอย่าใช้คำว่ามาลองถ้าคำว่ามาลองเนี่ยไม่ได้ต้องการไม่ได้อยากถ้าพี่มาลองชีวิตพี่เขาไม่ได้ดีขึ้นแต่ถ้าอยากมาแก้ไขให้ชีวิตเราดีขึ้นต้องมาด้วยใจจริงๆนะคะเราทำตรงนี้เราไม่ได้หวังรวยเราไม่ได้หวังว่า เออจะมีเงินมากมายมหาศาลแต่เราต้องการให้ชีวิตคุณดีขึ้นให้คุณแก้ไขได้ตรงจุดนะคะโอเคค่ะถ้าใครสงสัย มีคำถามสามารถติดต่อ add ไลน์นะคะ add ไลน์อาจารย์แอ้นาคราชหรือว่าติดต่อเข้ามาที่เพจนะคะสำนักอาจารย์แอ้นาคราชนะคะแล้วก็เบอร์โทร ที่หนูจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะพี่ๆขาอ่าสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณค่ะที่ทุกคนตั้งใจที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ